ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
เหงาจังเลยอะอลิสทั้งเหงาทั้งเบื่อเลยอะชีวิตเจ้าหญิงความจริงก็ไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดนะเนี่ยพี่ๆเราก็อภิเษกสมรสกันไปหมดแล้วอะ
เรื่องนี้หนูแก้ให้ค่ะ
จะแก้ยังไงหรอ
หนูจะหาหนุ่มโสดมา องค์หญิงไงคะ
หาหนุ่มโสดมาให้เราไปถึงเจ้าหญิงนะถ้าหนูจะหาหนุ่มโสดหนูก็ต้องหาที่คู่ควรกับพี่นะรู้เปล่า
ได้สิคะ
โอเคได้พี่ไว้ใจหนูหนูจะไปหาหนุ่มโสดที่คู่ควรมาให้พี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลยแล้วจะไปหามาเมื่อไหร่อะ
วันนี้เลยค่ะ
วันนี้เลยเหรอโอ้โหดีจังเลยทำไมมันเร็วอย่างนี้เนี่ยงั้นเดี๋ยวไปแต่งตัวแต่งหน้าเตรียมรอเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ
เล่นเข้ามาค่ะเล่นเข้ามา หนุ่มโสดค่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาสมัครเลยค่ะ งานหนุ่มโสดพร้อมแล้วค่ะ เชิญหนุ่มคนที่หนึ่งเลยค่ะ
สวัสดีเจ้าหญิง เราคือชายโสดคนที่หนึ่ง ข้าพ่อมดผู้วิเศษ ข้าสามารถเรียกน้ำเรียกลมเรียกไฟได้ ข้าพลังข้าล้นเหลือ ข้าจะแสดงให้ท่านดู <laughs> น้ำมา <laughs> เอาไฟก็ได้
พอแล้วพอแล้วเรากลัว
ยังมีอีกเยอะเลยนะ ข้ามีน้ำลมไฟหินถล่มข้าทำได้หมดเลย
พอแล้วพอแล้วถ้าเกิดวันไหนท่านโกรธข้าขึ้นมาท่านคงจับข้าให้โยนให้หินหรือไม่ก็คงเผาข้าทั้งเป็น ไม่ไม่ไม่ข้าขอดูชายคนต่อไปเลยดีกว่า
องค์หญิงโต
ขอคนต่อไปให้ข้าเถอะนะข้าขอโทษค่ะ
เผาเมืองซะดีไหมเนี่ย
อ้า
โอ้ยตายตายมาคนแรกก็เป็นพ่อมดซะแล้วน่ากลัวจริงๆเลยเกิดว่าเราไปเผาไฟจะทำยังไงไม่ได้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  ข้าขอคนที่สองเลย
ได้ค่ะพบกับชายคนที่สองเลยค่ะ
สวัสดีครับ เราคือชายโสดคนที่สอง เราเป็นนักดนตรีอิสระ เรามีแต่ดนตรีในหัวใจ ท่านอยู่กับเราท่านจะมีความสุข เราจะเริ่มบทเพลงแรกกันเลยนะครับ
ยัง มาพังทลายความมันเอาสองลงได้
เป็นไงบ้างครับ เสียงเหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมล่ะ
นี่ท่านร้องเองหรือท่านลิปซิงค์คะเนี่ย
เอาอีกไหม คิดมากนะ ท่านจะเอาหญิงลีไหม
ไม่ไม่ไม่
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เอิมพอแล้วพอแล้วข้าว่าท่านไม่ได้ร้องเองแล้วแหละข้าว่าท่านลิปซิงค์ชัวร์ๆท่านเป็นผู้ชายหลอกลวงออกไปจากวังของเราเดี๋ยวนี้นะ
หัวใจ
ยังมีอีกหลายเพลงเลยนะสักเพลงนะ
ออกไป ทหารจัดการ
ตอนแรกมาก็ดีๆอยู่คนที่สองแต่ไหนกลายเป็นว่าเป็นคนหลอกลวงซะอย่างนั้นขนาดเรื่องแค่นี้ยังหลอกเราได้ต่อไปจอมลวงโลกโกหกมากมายแน่ๆเลยคนนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาข้าขอคนที่สามเลย
ได้ค่ะพบกับหนุ่มที่สอง
นี่อะไรกันเนี่ยนี่ชายคนที่สามเหรอเนี่ย
สวัสดี สวัสดี
นี่มันปิกาจูนี่นะ
เราคนที่สามเราอยากมีแฟนเราอยากมีแฟนเรามีพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ด้วยนะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ปิกาปิกาปิกา ไฟฟ้าแสนโวลต์ปิกาปิกา
ฮะอะไรเนี่ยทำไมปล่อยใส่ตัวเองอย่างนั้นอ่ะอ้ายตายแล้วตายแล้วหมอหลวงหมอหลวงหมอหลวง
อะไรกันเนี่ย ปิกาจูเอ้ยปิกาจูปล่อยไฟฟ้ายังปล่อยใส่ตัวเองจะมาตายในวังข้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้
งั้น หนูเชิญองค์ที่สี่เลย
คนที่สี่เขาเป็นใครมีพลังวิเศษอะไรบ้าง
ไม่มีหรอกค่ะ
อ้าวไม่มีพลังวิเศษ
ช้าก่อนองค์หญิง ยังเหลือเราอีกคนนึง
ท่านเป็นใครอ่ะ
เราเป็นเพียงเจ้าชายของเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังพิเศษอะไรเลย เรามีความรักแล้วก็ดอกไม้มามอบให้เจ้า
ว้ายดอกเข็ม
ถึงมันจะไม่ยิ่งใหญ่นะ แต่ข้าก็เก็บมันมาก่อนที่หมาจะฉี่ใส่
ข้าควรจะดีใจใช่ไหมเนี่ย
ท่านสามารถดูดน้ำหวานกินได้นะ
เดี๋ยวข้าจะดูดน้ำหวานหรือดูดฉี่หมา
ท่านข้าเก็บมาก่อนฉี่หมาท่านเชื่อใจข้าได้เลย
โอเคได้ข้าจะรับดอกไม้ของท่านไว้ละกัน
ข้าจะดูแลท่าน ให้เกียรติเต้นรำกับข้าสักเพลงได้ไหม
ได้ค่ะ นี่เราก็เต้นรำกันครบเพลงแล้ว ข้าขอยนโฉมของท่านได้หรือไม่
ได้สิครับองค์หญิง
พูดว่าอะไรนะ ปิ๊ก
ข้าหล่อไหมองค์หญิง
และทั้งสองก็คงรักกันอย่างมีความสุข
เย้